ซื้อหุ้นด้วย BCG Matrix สวัสดีครับ ผมเจมส์และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ EP นี้เราจะคุยกันในเรื่องซื้อหุ้นด้วย BCG Matrix BCG Matrix คืออะไร ก็หนังที่เคียนูรีฟเป็นพระเอกหลบกระสุนแบบ slow motion ไง อันนั้น The Matrix ไม่ใช่ BCG Matrix BCG Matrix เป็นการวิเคราะห์ความสามารถในการทำกำไรของบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ โดยการนำอัตราการเติบโตของตลาดหรือ Market Growth กับส่วนแบ่งการตลาดหรือ Market Share มาวิเคราะห์ว่ากิจการอยู่ในตำแหน่งไหน โดยจะแบ่งหุ้นออกเป็น 4 ชาร์ตดังรูป 1. Star หรือกลุ่มดาวรุ่ง เป็นธุรกิจที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูง อัตราการเติบโตสูง มีกำไรสูง เกิดจากตลาดมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีส่วนแบ่งการตลาดที่มาก เป็นหุ้นที่น่าสนใจ แต่มีข้อเสียคือราคาอาจจะค่อนข้างแพง 2. Cash Cow หรือกลุ่มวัวนม เป็นธุรกิจที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูง อัตราการเติบโตต่ำ ตลาดอยู่ในจุดอิ่มตัว ธุรกิจทำเงินได้อยู่และมีเงินสดเหลืออยู่มาก มักเป็นหุ้นปันผล หุ้นกลุ่มนี้ราคาไม่แพงมาก และมีปันผลที่ดี 3. Question Mark หรือกลุ่มเครื่องหมายคำถาม เป็นธุรกิจที่มีส่วนแบ่งการตลาดต่ำ อัตราการเติบโตสูง มักเป็นธุรกิจในช่วงเริ่มเข้าสู่ตลาด หุ้นกลุ่มนี้ต้องการขยับตัวเองไปเป็น Star แต่ถ้าหากไม่ดีก็อาจกลายเป็น Dog ได้ ข้อดีคือหุ้นราคาไม่ค่อยแพง 4. Dog หรือกลุ่มสุนัข เป็นธุรกิจที่มีส่วนแบ่งการตลาดต่ำ อัตราการเติบโตต่ำ ธุรกิจได้กำไรน้อยหรือขาดทุน ธุรกิจกลุ่มนี้ต้องพัฒนาปรับปรุงเพื่อสู้ในตลาดเดิม อาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร หรือเปลี่ยนแปลงโมเดลธุรกิจ เพื่อให้อยู่รอดไปสู่ตำแหน่งอื่นให้ได้ นั่นคือ 4 ตำแหน่งการแบ่งหุ้นโดย BCG Matrix เพลงมา ครับ ถ้าเราซื้อหุ้นในกลุ่ม Star ได้ในราคาที่ถูก ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มากได้ในอนาคต และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน EP นี้ แล้วคุณล่ะครับ รู้จัก BCG Matrix หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือใช้ชีวิตชิลๆด้วยเงินปันผล และหนังสือ Stock Startup ลงทุนหุ้น VI สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ